Congratulations ครับผมก็เหมือน เปิดใหม่ grand มากๆ ทั้งแบบด้านนอกด้านในเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแวะเวียนกันมา ก็มีแบรนด์ beauty ต่างๆ แบรนด์แฟชั่นต่างๆ แบรนด์อาหารด้วยแบรนด์เสื้อผ้าก็แวะกันมาได้ครับผม
อาถามเรื่องเราหน่อย
อนุโมทนาบุญด้วยเป็นยังไงบ้างกับการพอสึกแล้วได้ยุงมาเต็มตัวเลย
สาธุครับ <laughs> ก็หนักเหมือนกันแต่ยุงก็รู้งานนะ เพราะว่ายุงเว้นหน้าให้เลย
ยุงก็หลุด
เป็น
เว้นหน้าไว้
เว้นที่หน้าเหรอ
เว้นแค่หน้าให้แต่ทั้งตัวก็คือเป็น
ตัวคือไปเลย
ไปหมดเลยครับผม
ตัวลาย
คือมันยังไงมัน
ตัวลาย
เป็นแบบผื่นเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างงี้หมดเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนตอนที่อยู่วัดป่าครับผมคือผมมาแพ้ยุงอยู่แล้ว แต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะก็กัดบ้างไม่กัดบ้างแต่พอเหมือนวันสุดท้ายที่ก่อนจะกลับพอดีครับผมเหมือนตอนนั้นน่ะคือ
เออ
overdose แล้วเพราะว่ากัดเยอะเกินแล้วมันก็เลยแบบเห่อขึ้นทั้งตัวเลย
ไม่พี่ถามดิว่าเราโดนกัดขนาดนั้นไปหรือว่ามันแพ้มันจนลาม
คือเหมือนถ้าโดนกัดน่าจะประมาณแบบไม่เกิน20แล้วครับ แต่ว่าพอมันแพ้มันก็เลยแบบเป็นจุดๆๆๆเต็มเลย
แต่ที่เราลงมันดูเป็นผื่นแบบ
น่ากลัว ใช่ผมยังกลัวตัวเองเลยตอนนั้น
แล้วไม่มีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างพอโดนกัดแล้วมันต่อร่างกายเรา
คือ มันคันมากครับ แล้วว่าคุณหมอเขาห้ามเกาเพราะว่าเกาปุ๊บมันจะยิ่งกระจายผื่นมันจะยิ่งขึ้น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 เรื่อยๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าตอนนั้นยากันยุงอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ผมไม่อยู่เลยครับใช้หมดเลย ยากันยุงทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งอะไรก็ไม่รู้จะกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้
หรือว่า
ไม่ได้
กินไม่ได้
พี่มิวเชื่อว่าห้ามเป็นพระห้ามตียุงเพราะผิดศีลข้อ
ใช่ผิดข้อหนึ่งเลยแล้วคือตามพระก็คือความหนักของการแบบการฆ่ายุงกับการฆ่าวัวอะไรเหมือนกันเลยเท่ากันเลยครับคือห้ามเลย
ข้อหนึ่ง เท่ากันอ๋อ
คือในใจก็แบบเหมือนได้แต่ภาวนาไงเจอจิ้งจกก็แบบเออช่วยกินยุงให้หน่อยนะ
อะไรนะ
ส่งเสริมมากบาปเหมือนกันนะ
เขาถึงขั้นอ้อน อ้อนวอนนะ
คุณส่งเสริมให้คนอื่นฆ่าสิ
ไม่คือ
วัฏจักรวัฏจักร
วัฏจักรวัฏจักร
เป็นวัฏจักรมันเป็นระบบ
วัฏจักรวัฏจักร
วงจรชีวิตเขา
นิเวศ เป็นระบบนิเวศ
ไม่ แต่ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเห็นจิ้งจกกินยุงนะ
คุณไปบอกจิ้งจกไม่ได้
เอาไม่กินเหรอ
ไม่กิน
เอาเหรอเอาแมงมุมก็ได้แมงมุม
แมงมุมกินยุง
นี่โอ้ช่วยชักใยเยอะๆหน่อยนะ
อะไรวะเนี้ย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างมันพอสึกมาปุ๊บงานเราก็พร้อมทำงานเลย
ก็พร้อมทำงานเลยครับผมแต่ผมไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่า
แต่ก็โอเคนะเปลี่ยนอีกลุคนึง
เพราะ
เปลี่ยนเป็นลุคใหม่แต่คิ้วก็ขึ้นไม่ทันเลยนะถ้าลบก็คือคิ้วแหว่งเหมือนกัน
รู้สึกออกมาแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกตอนหลังตอนที่เราไปบวชตอนกลับมาครั้งโลกแล้วพี่มิว
คือผมรู้สึกว่าเวลาตัดผมไปอ่ะผมมันขึ้นปกติ แต่คิ้วเวลาโกนไปอ่ะมันขึ้นไม่เหมือนเดิมไงก็ไม่รู้
มันหายเหรอ
มันขึ้น
ต้องเรียนใหม่
มันขึ้นแค่ก้อนข้างหน้า
เหรอ
ไอ้ตรงปลายไม่มีอ่ะ
ชินกับหน้าตัวเองไหม
ไม่ค่อยชิน อย่างเมื่อกี้ไปงานข้างบนมาครับของไมเออร์
เออ
ก็คือแบบก็มีกล้อง pan ตามนะแล้วก็ดูมอนิเตอร์หันไปใครวะ
เออ
ทำไม
จำหน้าตัวเองไม่ได้จำหน้าตัวเองไม่ได้
จำหน้าไม่ได้เออใช่ปกติเวลาดูในงานอีเวนต์ผมยาว
จำตัวเองไม่ได้เหรอ
เออ
ๆไอ้หัวลูกชิ้นนี่ใครวะเนี่ย
ไม่ชินหน้าแล้วเราไม่เล่นตัวเองสิ
มันไม่ชิน
แล้วตุลชอบไหมคะลุคนี้
หัวเท่ดี
อ๋อ
เขาก็บอกว่าอยาก
เท่เหมือนย่องกงไหม
ครับ
เขาดึงผมเขาดูไฟเสร็จเขาดึงผมมาไม่ดูเหรอ
ไปประมาณนี้จิ้นนะเนี่ย
แก้ตัวเองไม่ได้นะคะ
ไม่ได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างทำเสร็จแล้วเรามาทางโลก
เออ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับที่ฮ่องกง
ก็ดีครับก็ได้เลือกซื้ออาหารเองก็รู้สึกดีเหมือนกัน
เออ
เพราะอย่างตอนนี้บวชก็ต้องรอญาติโยมมาครับบิณฑบาตอะไรอย่างนี้
เออแล้ว
ก็ไปงานก็สนุกครับ
เวลาเราหวานๆเยอะๆอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเขาไม่ขี่กับเราบ้างเหรอคะเขาไม่แบบ
ก็เนี่ยก็
หมั่นไส้เราอะไรอย่างเงี้ยพี่มิว
ผมไม่แน่ใจว่าดาวิกาตอนนี้บล็อกผมไปหรือยังนะไม่รู้
เออ
อ๋อ
หลังๆไม่ค่อยมากดไลค์แล้ว
ใช่ไหม
<laughs> อาจ
เขารู้สึก
จะรำคาญหมั่นไส้
ความอยู่ขวางตาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเป็นไปได้
เออ
แล้วเรารู้สึกว่าเราก็หวานเกินจนแบบว่าเออสมควรจะต้องโดนอย่างนั้นแหละ
ก็ไม่นะก็มีแฟนคนเดียวก็อยากแสดงความรักเยอะๆ
อย่างนี้คือต้องรอให้ผมยาวก่อนถึงจะแต่งงานหรือว่ายังไง
อุ้ย
ก็บอกจังหวะเหมาะก่อนแล้วกันครับผม
อีกนานไหม
เพราะคนก็รอแล้วไง
ก็ ประมาณปี2 ปีแล้วกันขอเวลาเตรียมตัวก่อนแต่รู้สึกว่า
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ผมทรงนี้ก็โอเคเหมือนกันสระผมแล้วมันแห้งไว
เออ เออ
ไม่ต้องเสียค่าช่างผมเนาะ
เขาแซวมาเขาแซวเรื่องผมอะ
ผมสึกออกมา ไปงานถ่ายแบบครับผมก็สเปรย์ผมสีทองเลย
เออ เออ
เสร็จปุ๊บเหมือนต้องไปงานต่อตอนเย็นอีกทีเนี้ยเหมือนใช้ cleansing อะเช็ดผมแล้วผมออกแต่ว่าสเปรย์มันติดหนังหัว
โอ้
ทีเนี้ยก็เลย
หัว
หัวทองก็เลยแวะไปที่ร้านสระผมทีนี้ก็ไปร้านสระผมแล้วก็เนี่ยพี่โบเป็นคนพาไป
เออ
ไปร้านสระผมคือผมคือสีไม่มีแล้วนะคือแค่หัวข้างในทองอ่ะ
เออ
สระมา600
โอ้โห
เออโห
พี่บอกพี่ผมมีผมให้สระขนาดนั้นเลย
เรารวยขนาดนี้
ผมก็มีอยู่แค่เนี้ย โอเค
แค้นใจจากผมแพง
แพงครับผม
อ๋อคือเรื่องนี้แค่เรื่องสระผมแค่600ร้องเรียน
มา